เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ผมสิได้พาพี่น้องมาเบิ่งลูกนกกระแตแต้แว้ดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย สองตัวกำลังน่ารักเลยพี่น้องเด้อ อยู่ป่ามันพี่น้อง <laughs> เป็นป่ามันเห็นเพิ่นแลนมา สองตัวน่ารักมากเลยโอ้ นิ่งสนิทเลย บ่ได้เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ตายบ่ได้หยังเด้อ เวลามันตกใจหรือว่าหยังมัน สัญชาตสัญชาตญาณของนกชนิดนี้สินิ่งก็ หมู่ สนิทไว้ก่อนครับพี่น้อง บ่เคลื่อนไหวเลย จนกว่า สิเงียบนะ น่ารักบ่พี่น้องนะ อืมกำลังน่ารักเลย น่าจะออกมาเพิ่งออกมาอาทิตย์แรกนะพี่น้องนะ โอ้เนี่ย น่ารักสุดๆ ส่วนพ่อแม่ก็ ออกสนั่นหวั่นไหว โอเค สุดเนี่ยน่าสิเป็นสุดละลาแล้วพี่น้องสุดนี่ เพราะหน้าฝนแล้วพี่น้อง โอเค ขอให้โชคดี ปลอดภัยเด้อ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อโอเค ไปแล้วบ๊ายบาย ขอให้อยู่รอดปลอดภัยเด้อ ในป่ามันพี่น้องรอดอยู่ดอก โอเค รักษาสุขภาพด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายโอเคบรรดาพ่อแม่ ห้องสนั่นหวั่นไหวแล้วพี่น้อง โอเค หน้าฝนเด้อพี่น้องเด้อ หาโอกาสถ่ายยากกันนะ โอเคไปเลยพี่น้อง